สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดพลังงานอัปเดตกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็เขานะคะ ว่าพลังงานเป็นยังไงกันได้บ้าง ก่อนอื่นเรามาเปิดไพ่พลังงานของความรู้สึกนะคะ ที่เป็น mutual energy กันดีกว่า ดูซิว่าพลังงานคุณพลังงานเขาอะไรที่ตรงกัน พลังงานคุณกับพลังงานเขานะคะ มีพลังงานอะไรที่ตรงกันอยู่ในตอนนี้ เป็นพลังงานที่ใจตรงกันเลยอะ พลังงานแบบไหนแล้วตรงกับคุณไหมดูซินะคะ ถ้าไม่ใช่unsatisfied ไม่พอใจ ไม่พอใจทั้งคู่นั่นแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณชนะเขาชนะ ไม่มีใครพอใจในสถานการณ์นี้ทั้งนั้นนะคะ I wasn't happy the way things were going ไม่ได้แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อีกสักใบ chemistry คนทั้งคู่ยังมีพลังงาน เอาตรงๆนะ ยังใฝ่ฝันถึงกันอยู่ ยังสนใจ ยังมีเคมี มันยังดึงดูด แล้วก็ดูสถานการณ์เหมือนกับว่า ตัวคุณกับตัวเขามีปัญหากันแน่นอน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแยกกันอยู่หรือยังไง แต่ทั้งคู่ไม่ได้สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งคู่ นะคะ ถ้าคุณคิดว่า โอ๊ย แม่หมอมีแต่เขาที่สบายอกสบายใจ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่คลิปคุณ แต่ณตอนนี้ที่เปิดได้ก็คือทั้งคู่เนี่ยยังดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกสบายใจนะคะ ขออีกสักใบแล้วกันเนาะ อีโก้ เพราะอะไร เพราะต่างคนต่างก็มีอีโก้ค่ะ ต่างคนต่างก็ไม่พูด ต่างคนต่างก็ไม่ง้อ ต่างคนต่างก็ไม่ขอโทษ แบบนั้นก็ได้ มันอีโก้มันทำให้คนทั้งคู่ต้องแยกย้ายจากกันหรือเปล่านะคะ อันนี้คือพลังงานที่ได้ในวันนี้เป็นพลังงานทั้งของคุณแล้วก็ของเขานั่นแหละที่เหมือนกัน อย่าโทษแค่เขา ลองโทษตัวเราก่อน <laughs> เอ๊ะ หรือว่าอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะ ลองโทษคนอื่นก่อนนะคะ ก็ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย หรือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากอีโก้ของทั้งคู่ ความมีศักดิ์ศรี ความมีตัวตนนะคะ ความมีแบบ นั่นแหละ <laughs> หน้าตาเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันต้องได้ มันต้องใช่ มันต้องเป็นแบบที่ฉันคิดนะคะ ก็อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานั่นแหละนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าพลังงานคุณเป็นยังไง พลังงานตัวเขาเป็นยังไงนะคะ เปิดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะไม่ตัดไพ่ พลังงานฝ่ายแรก พลังงานคนที่สองนะคะ พลังงานคนแรกเนี่ย เป็นคุณก็ได้ เป็นเขาก็ได้นะคะ คนนึงเนี่ยโฟกัสที่งานมากๆเลย ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำมาหากินนะคะ ไม่โฟกัสแล้วความรักหันหลังให้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่า เหนื่อยหน่ายหรือว่ามีอีโก้ เจอใครก็ไม่ คือเหมือน standard สูงอะ เป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะเป็นธาตุดินก็ได้ หรือว่าช่วงนี้มีงานที่จะต้องโฟกัส ก็เลยเลือกที่จะทำงานโฟกัสกับตัวเอง ส่วนอีกคนเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่ายังมองหาความรัก ยังอยากจะไปมองไปหานะคะ อยากได้ความรัก คนนึงทำงานคนนึงมองหาความรัก ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณหรือเขานะคะ ตัวคุณถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้เป็นตัวคุณ เป็นยังไงได้อีก พลังงานธาตุดินนะคะ มีพลังงานของการล้มพังลง ตกใจ มีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่ในช่วงนี้ หรือมีข่าวแปลกๆ หรือมีข่าวให้ต้องเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาไหมในช่วงนี้นะคะ หรือว่าอะไรที่เคยมั่นคงอยู่ๆมันก็พังทลายลงนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ ส่วนเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมองหาความรักนะในช่วงนี้เนี่ย ก็มองดูว่าเขาจะค่อนข้างจริงจังนะคะ กับการที่อยากมีความรัก มีคนรัก อยากมีครอบครัวจริงๆ อยาก settle down นะคะ มองหาความรักแล้วแหละ มองหาความอบอุ่นใจนะคะ มองหาคนที่แบบว่ากลับบ้านมาก็เจออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่สนิท เป็นคนที่ไว้ใจได้ ตัวคุณนี่มีแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานเนาะ หรือว่ากำลังจะเดินทางหรือเปล่านะคะ มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อยู่ ในช่วงนี้ หรือว่ามีเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก็ได้ หรือในอนาคตก็ได้ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจนะคะ มีเรื่องให้แปลกใจประหลาดใจ ตัวเขาล่ะ แต่ดูแล้วตัวคุณโสดนะ ในขณะที่ฝั่งของเขานี่เหมือนไม่ได้เป็นคนโสดนะคะ ตัวเขาเหมือนมีครอบครัวแล้วไหม ดูแล้วพลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้ มีความสุขดี10ถ้วย10เหรียญ คือคนที่มีพลังงานของความสุขที่มันล้นน่ะ ไม่ว่าจะเรื่องของทาง ความรู้สึก ก็มีความสุข นะคะ ทางกายก็มีความสุข ในเชิงที่ว่า อยู่กันพร้อมหน้านะคะ มีครอบครัวใหญ่ อยู่กับครอบครัวใหญ่อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นโสดก็ได้นะ แต่เขาอาจจะอาศัยอยู่กับครอบครัว แล้วก็สนิทกับครอบครัวค่อนข้างมาก มีหลาน มีอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องดูแล น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อยู่รายล้อมแล้วทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างเกิดความสุข แล้วพอมีความสุขที่เขาเห็นแล้วเนี่ย เขาก็เลยมองหาความรักหรือเปล่านะคะ ตัวคุณกับตัวเขาต่างก็ มีความรู้สึก บางอย่างนะที่ แต่มันไม่คอนเน็กกันอะ มันมีความรู้สึกที่เหมือนกันคือไม่ได้ ยินดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังมีเคมีที่รออยู่ แต่ก็ดื้อนะคะ ที่จะไม่ง้อไม่ขอโทษ ไม่ทำงานในความสัมพันธ์ ต่างคนต่างหันหลังไป คนนึงโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความมีเสถียรภาพในชีวิต อะไรที่พังลงก็ซ่อมแซมซ่อมบำรุงไป ส่วนอีกคนก็โฟกัสในเรื่องของครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนสนิทนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงได้อีกในตอนนี้ค่ะ พลังงานคุณเป็นยังไงได้อีก ตัวคุณเหมือนไม่ค่อยโฟกัสเขาเลยเนาะคุณโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ option สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยก็อาจจะมีการถอยออกไปนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นกับตัวเองเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังเข้ามาหรือสิ่งที่เขาพยายามที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงเช่นการสร้างครอบครัวหรือว่าการมองหาใครที่เป็นคนรักแล้วก็สร้างครอบครัวกันไป แบบที่เขาอยากให้เป็นก็คือแบบ เป็นความสุขอะหรือตอนนี้เขากำลังเดทใครอยู่ก็ได้นะคะกำลังเดทคนใหม่ๆแล้วก็มองไปถึงอนาคตไกลๆในขณะที่ตัวคุณอะอาจจะแค่เปิด option คุยไปเรื่อยๆแต่ว่าคุยไปก็ไม่ได้รู้สึก satisfy เท่าไหร่หรอกตัวคุณเองก็คุยกับใครก็ยังเฉยๆอยู่นะคะเพราะดูแล้วเนี่ยตัวคุณชอบที่จะได้อยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่านะคะ ตัวเขาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะในขณะที่ตัวคุณเนี่ยนิ่งเงียบนะคะเหมือนไปมองหาแล้วก็รู้สึกว่าคงไม่ใช่หรอก คุณอาจจะรู้ก็ได้นะคะว่าเขานี่แหละคือคนที่คุณอยากจะมีชีวิตอยู่ด้วยที่สุดแล้วแต่ว่าในเมื่อทั้งคู่ต่างก็ไม่ยอมกันตัวคุณเองก็คงทำอะไรได้ไม่มากตัวคุณก็เลยอยู่นิ่งๆเฉยๆคนเดียวค่ะไม่ได้มองหาใครอะไรใหม่ๆบางคนนี่ถ้ามีแอปก็ลบแอปไปแล้วอย่างนี้ก็ได้นะไม่เดทแล้วนะคะหันกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆแล้วก็ตั้งใจทำงานมีบ้างในช่วงบางครั้งบางตอนนะคะที่รู้สึกนึกถึงนะคะคิดถึงคนคนนี้นะคะ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยตัวคุณคิดถึงเขาเนี่ยตัวเขาเองก็พยายามใช้ชีวิตไปมีเรื่องใหม่ๆให้ตื่นเต้นในชีวิตอยู่ในช่วงนี้นะคะ ยังไม่เห็นภาวะของการคิดถึงเลยเนาะคุณเหมือนอยู่นิ่งๆคนเดียวนะคะดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีอีโก้มากกว่าหรือเขามองว่าคุณอะมีอีโก้ค่อนข้างมากตัวเขาก็เลยไม่ได้อยากจะเข้ามานะคะทำงานในความสัมพันธ์หรือเข้าหาคุณหรือคุณอาจจะดูน่ากลัว ในฝั่ง ในความคิดของเขาอะเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างน่ากลัว เป็นคนที่ดุนะคะเขาก็เลยมองหาอะไรที่มันแบบเบาใจสบายใจไหมนะเพราะดูแล้วเหมือนเขาจะ พยายาม กลับไปหาคนเก่าที่เคยดีกับเขาหรือว่าคนที่อยู่ในชีวิตเขาแล้วแบบเหมือนกับให้โอกาส ให้เงินให้งานอะไรอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาแบบนี้มากกว่าตัวคุณเองก็ได้แต่คิดอยู่ไกลๆนะคะนั่งอยู่ห่างๆนั่งอยู่นิ่งๆ ไม่เห็นพลังงานของการเชื่อมโยงเลยเนาะพลังงานเหมือนต่างคนต่างก็หันหลังกันไปไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมหรือยังไงนะคะแต่ว่าดูแล้วตัวคุณเองก็พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะ ตัวเขาเองก็พยายามประคับประคองชีวิตตัวเองไป หรือมี ช่วงที่เขาพยายามกลับเข้ามาหาคุณไหม ถ้าเขามีช่วงที่พยายามกลับเข้ามาหาคุณเนี่ยก็มองดูว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้ลดลาวาศอกให้เขาเท่าไหร่อ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า มันก็ต้องแบกรับอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ตัวคุณพยายามนิ่งแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ คิดทบทวนกับเรื่องนี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็ทำอะไรได้ไม่มาก เพราะคุณเองก็มีกำแพงเนาะ แล้วคุณเองก็ดุด้วยนะคะ มีอีโก้ มีอัตตาใส่เขานะคะ ตัวเขาเองก็เลย ยัง รู้สึกว่ามันยากอะในการที่จะพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเองก็ไม่ได้แฮปปี้หรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าในขณะที่เขาเองก็ไม่ได้แฮปปี้เนี่ย ตัวเขาเองก็ไปมองหาอะไรใหม่ๆ หรือถ้าการที่เขามองหาอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ เขาก็ไปเจอแหละ แต่พอเจอแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็ เหมือนกับหยุดๆอะ เหมือนไปต่อไม่ได้ เหมือนมีทางตัน อาจจะด้วยเพราะความรู้สึกของเขาหรือเปล่านะคะ มันเหมือนมีทางตันอะ ตัวเขาเหมือนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขา ไปได้มา หรือในอนาคตที่จะถึงนี้ ตัวเขานะคะ อาจจะ เดินออกจากความสัมพันธ์นั้น คุณอาจจะรู้ข่าวนี้ก็ได้นะ หรือคุณจะได้ตื่นรู้อะไรบางอย่าง พลังงานของเขาเหมือน realize ได้ว่า ตัวเขาเองอะ ยังมีความรู้สึก ยังมีความรัก ยังตามหาถ้วยที่หายไปอะ ในขณะที่เขาเพิ่งตื่น ตัวคุณที่อยู่โดดเดี่ยวตรงนี้แล้วนั่งมองดูเขาเนี่ย ถ้าคุณรู้เรื่องราวของเขาว่าเขามีคนอื่นหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย แล้วคุณก็อดทนอยู่กับตัวเองในจุดตรงนี้เนี่ย คุณกำลังปรับตัวได้นะคะ ในการที่คุณไม่มีเขาอะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณก็ หันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมาอยู่กับตัวเอง เขาเริ่มรู้สึกถึงความทับซ้อนในอารมณ์ของเขาเองอะ ในขณะที่เขาก็เลือก ในสิ่งที่เขารู้สึกว่า ถ้าเขาไปเดทเนาะ ไปเจอคนใหม่อย่างที่บอกอะ เหมือนเขาก็เจอทางตันนะคะ พอเจอทางตันเนี่ย เขาก็เลยมองย้อนกลับไปว่า แล้ว สรุปคือท้ายที่สุดอะ ความรู้สึกที่มันเหลือ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาเคยปฏิเสธ ความรู้สึกที่เขาเคยเดินหันหลังไปให้ มันก็คือคุณอะ ในขณะที่คุณแบบเป็นอิสระแล้วนะ จากความรู้สึกนี้ คุณไม่มีความรู้สึกเลย <laughs> คุณคิดถึงเขาบ้างบางครั้งบางครา คุณยังมั่นคงกับเขาอยู่ตรงนั้น แต่ว่าด้วยความที่คุณก็มีอัตตาอีโก้เป็นของตัวเอง คุณก็เลยไม่ได้เดิน หรือว่าไม่ได้วิ่งไล่ตาม เพราะคุณไม่ได้เดินหรือวิ่งไล่ตามเนี่ย ดูเหมือนตัวเขานะคะ จะเดินหันหลังกลับมาซะเองนะ มันเหมือนกับเขามีแผนการหรือว่าเล่นเกมนี้เพื่อที่จะให้คุณเดินตามหาเขา แต่คุณกลับไม่ คุณหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็โฟกัสอยู่ที่ชีวิตตัวเอง แล้วชีวิตของคุณก็ดูจะเป็นอิสระมากขึ้นในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของความรู้สึกนะ คุณเลือกที่จะให้มันจบลงด้วยตัวมันเองนะคะ ก็ถ้าเขาเลือกแบบนั้นนั่นก็คือหนทางที่เขาเลือกแล้ว ในขณะที่คุณพยายามจบในเรื่องนี้ลงไป ตัวเขาเองกลับรู้สึกมี passion กับคุณหนักมากขึ้น เหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่วิ่งไล่แล้วก็วิ่งหนีอ่ะ ตัวคุณกำลังวิ่งหนี แล้วเขาเองก็กำลังวิ่งไล่ เพราะมันมีช่วงหนึ่งพักหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์คุณทำงานในความสัมพันธ์นี้มันมาเยอะมามาก คุณวิ่งไล่ตามเขา เขาก็เลยวิ่งหนี แต่พอเขาวิ่งหนีไปแล้วคุณไม่วิ่งตาม เขากลับกลายเป็นว่าเขาติดอยู่กับปัญหาที่เขาไปเหมือนกับ พยายามหนีคุณอ่ะ เขามีความสุขมากๆนะกับความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือก เพราะเขาคิดว่าคนนี้ดีแล้ว คนนี้เหมาะมาก แต่ท้ายที่สุดเขาก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเขารักคนนี้อ่ะ เขาแค่รู้สึกดี แค่รู้สึกว่ามีความสุข เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้รับคำชื่นชมยินดี อย่างเช่นว่าเขาควงคนนี้แล้วคนอื่นก็ยินดีกับเขา เขาอาจจะชอบบรรยากาศหรือว่าชอบคำพูดที่ได้รับ การชื่นชมยินดี แต่ พอไม่มีคำยินดีเหล่านั้น คำยินดีเหล่านั้นมันหายไปอ่ะ คนคนนี้กลับกลายมาเป็นว่าตัวเองต้องคิดถึงกับสิ่งที่หายไปหรืออยู่กับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เขารู้สึกมี passion อีกครั้งหนึ่ง กับสิ่งที่หายไป ในขณะที่สิ่งที่หายไปกำลังไปเป็นอิสระ แล้วก็ปล่อยให้มันตายไป ตายไปแบบที่ ไม่ได้คาดหวังแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นมาใหม่ หรือถ้ามันจะเกิดขึ้นมาใหม่มันต้องดีกว่าเดิม ซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณน่ะ เมื่อเวลาเปลี่ยนผ่านไป นะคะ คนคนหนึ่งที่เคยอยู่กับตัวเองมากๆ จนสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้ ใครเข้ามาเติมเต็มอีกแล้วอะ คุณเหมือนโอเคที่จะ อยู่กับถ้วยที่หายไปได้ ในขณะที่ตัวเขาวิ่งตามหาถ้วยที่หายไป เขาต้องการถ้วยนั้นกลับคืนมา ถ้วยความรัก ถ้วยความสุข ที่คุณเคยให้หรือเปล่า เพราะมันมีค่ากับเขามากๆเลย เขาเพิ่งจะเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ในขณะที่ถ้วยใบนั้นก็คือคุณโยนทิ้งไปละ คุณโยน คุณเอาไปลอยอังคารที่ไหนเราก็ไม่รู้นะ คุณก็เลยเลือกที่จะตัด คุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน เนื้อเยื่อ เนื้อตาย เนื้อร้าย คุณก็เลยเลือกที่จะตัดออก แล้วก็รักษาอวัยวะอื่นๆเอาไว้ คุณก็เลยกลายเป็นคนที่มี Nine of Cups นะคะ เป็นคนที่พอใจ มีความสุขจริงๆกับตัวเองได้สักทีอ่ะ คุณเป็นแบบนั้น โอเค อีโก้ของคุณ work แล้วก็คุณปรับตัวกับมันได้ แต่ถามว่าคุณพอใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณก็ไม่ได้พอใจขนาดนั้นหรอก แต่ในเมื่อเส้นทางนี้บังคับให้คุณกลับมาอยู่ในเลนเนี้ย คุณก็ต้องอยู่กับตัวเอง คุณก็เลยสามารถที่จะ connect กับตัวเองได้ higher self ได้นะคะ คุยกับตัวเองได้ ตกลงกับตัวเองได้ รู้แล้วก็นำทิศทางพาตัวเองไปได้ คุณมักจะคุยกับตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าคุณมีความรู้สึก อะไรบ่อยๆ ที่เหมือนกับตัวคุณ connect กับตัวเองได้ ภายในของคุณอะ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย มีความสุขภายนอก เบื้องหน้าออกไป โอเคล่ะ เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมของเขาเนี่ย มีความสุขดี คนอื่นชื่นชม happy ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เวลากลับบ้านมาก็คือ มันโดดเดี่ยวแล้วก็เดียวดาย มันน่าเบื่อ เขารู้สึกว่าตัวเขาดูดิ ไพ่ที่ปิดท้าย ตัวคุณใช้เวลานานมากนะ กว่าที่จะ พาตัวเองมาเป็น The High Priestess ได้ คุณตอนนี้ไม่ได้ Official แล้ว คุณเหมือนเป็นคนที่เอาตัวเอง เก็บไว้ในที่ลับๆอ่ะ แล้วก็ปิดตาย คุณอาจจะไม่ได้เข้าไปในโลกโซเชียลมีเดียมากนัก หรือถ้าไปก็คือคุณล็อกโปรไฟล์ คุณไม่อัปเดตนะคะ หรือคุณบล็อกเขา หรือแม้กระทั่งการที่คุณแบบ ไม่ อัปเดต status อะไรของตัวเองเลย ให้เขาได้เห็น คุณใช้เวลาตรงนี้นานมาก แล้วคุณก็ไม่ได้เข้าไป dating ไป activate รูปโปรไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ทำแบบนั้นแล้ว แล้วคุณก็เลือกที่จะมา connect กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเอง คุณใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นานมากแล้วนะคะ แล้วคุณทิ้งความไม่สบายใจ ความไม่พอใจ หรือแม้กระทั่ง เคมีที่มีกับเขาคนนี้เอาไว้เบื้องหลัง เพราะมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะ หรือคุณรู้สึกว่าก็เขาไม่เลือกที่จะให้คุณไปด้วย คุณก็เลยเลือกที่จะเดินเส้นทางของตัวเอง ในขณะที่เขาไพ่ปิดจบเนี่ย 2 แถวเนี่ย ไพ่การบล็อก การปิดกั้น การมองไม่เห็นความรู้สึกนะคะ การไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกของตัวเองด้วย แล้วก็ยังไม่มีเส้นทางที่จะไปต่อด้วย เพราะมัวแต่มองหาสิ่งที่มาเติมเต็มตัวเอง แต่ตัวเองไม่สามารถเติมเต็มตัวเองได้ ในขณะที่คุณไม่มองหาอะไรแล้วพอแล้ว อยู่กับตัวเองแล้วก็พอใจในสิ่งที่มีอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าพอ คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณ แต่ถ้าไม่ใช่ คลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นของคุณในอนาคตนะคะ อันใกล้ที่คุณสามารถที่จะแบบปรับตัวได้อ่ะ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ดีกว่านะคะ ว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกหรือว่าแนะนำอะไรคุณ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกหรือว่าแนะนำอะไรเขา ไพ่อยากบอกหรือว่าแนะนำอะไรคุณไหม ถ้าอยากบอกหรือแนะนำอะไรตัวคุณไหม Third party situation อันนี้น่าจะเป็นพลังงานร่วมนะ พลังงานที่มีร่วมกันคืออย่างที่บอกเลย third party situation ตัวเขาไม่เลือกคุณ ตัวคุณไม่เลือกเขา หรือว่าต่างคนต่างก็ไม่เลือกกัน แล้วก็หันหลังให้กันไป แล้วก็มีคนเข้ามาแทรกซ้อนกับความสัมพันธ์นี้ แต่ เคมีก็ยังอยู่นะคะ ยังต้องการกันและกันอยู่ ต่อให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่พอใจมากน้อยแค่ไหน ตัวคุณเองก็มีศักดิ์ศรีมีอีโก้ไม่วิ่งไล่ตาม ตัวเขาเองก็มีศักดิ์ศรีมีอีโก้ไม่วิ่งตามคุณเหมือนกัน เขาก็คิดว่าเขาหาคนอื่นที่ดีกว่าคุณได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขา เหมือนกับสร้างกำแพงตัวเองขึ้นมา แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะข้ามกำแพงนั้นมาหาคุณได้ เขาเป็นคนสร้างกำแพงขึ้นมาเองนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณในช่วงนี้ หรือว่าตอนนี้ค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรในช่วงนี้ คลิปนี้ Twin Flame คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ทางจิตวิญญาณเนาะ คุณอาจจะตื่นรู้ก่อนนะคะ เป็นปกติที่พลังงาน feminine จะเจ็บก่อนแล้วก็ตื่นก่อน ส่วนพลังงาน masculine เนี่ยอาจจะต้องไปอีกหลายรอบหลายตลบกว่าที่จะตื่นรู้ได้ โดยยิ่งเฉพาะถ้ายิ่งมีอีโก้นะคะ ยิ่งต้องค่อยๆกระเทาะเปลือกนั้นออกไป ตัวเขากับคุณเนี่ยมีจิตวิญญาณเดียวกัน ที่ไปแยกกันเติบโต ก็คือพลังงานของ Twin Flame นั่นเองเนาะ Twin Flame จะแตกต่างจาก soulmate นะคะ เพราะฉะนั้นแยกแยะให้ถูกนะ ใครที่ไม่รู้จักคำว่า Twin Flame ให้ไป search ค้นหานะคะ ดูหลายๆคลิปนะ อย่าดูคลิปเดียวแล้วตัดสินนะคะ เพราะว่า Twin Flame กับคู่กรรมเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูหลายๆคลิป ถ้ายิ่งดูคลิปแบบที่เป็นต่างชาติได้อะฟังภาษาอังกฤษได้ ดูคลิปต่างชาติก็ได้นะคะ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะKeep the door open ตัวเขาเองอะยังเปิดประตูรอรับอยู่ เขายังรู้สึกว่าเขายังไปไม่สุด ต่อให้เขาไปมีอะไรหรือไปทำอะไรแล้วก็ตามทำแล้วก็แล้วอ่ะ มันเหมือนทำแล้วก็แล้วอ่ะ มันยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เขายังเปิดประตูอยู่เลย เปิดประตูในการที่จะเปิดหาคนใหม่หรือมองหาอะไรที่เข้ามาให้เติมเต็มกับตัวเอง เขายังไม่สามารถปิดประตูแล้วก็ เหมือนคนขายของไม่ออกอ่ะ ก็เปิดรอลูกค้าอยู่อย่างนั้น ของมันก็เอื่อน มันก็ขายไม่ได้แล้วอ่ะ แต่เขายังเปิดประตูรออยู่ แทนที่เขาจะแบบว่า close sale ใช่ไหม ปิดบ้าน แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ไม่นะคะ คนคนนี้ยังเปิดบ้านอยู่ เปิดบ้านเปิดใจ ก็ไม่รู้ว่าเปิดรอคุณหรือว่าเปิดรอคนใหม่ๆอีกหรือเปล่า เพราะคนคนนี้ยังวิ่งตามหาถ้วยนั้น หรืออาจจะยังไม่รู้ได้ซ้ำมั้งว่าคุณเป็น Twin Flame นะคะ ก็ยังมองหาถ้วยนั้นอยู่ แต่ถามว่าเขายังมีเคมีกับคุณไหม มีแน่นอน ถามว่าเขาจะยังทำอะไรไหม ก็ยังไม่นะคะ เพราะดูแล้วมีอีโก้อยู่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึก happy กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ Law of Attraction คุณใช้แรงกดแรงดึงดูดได้ดี คนคนนี้ยังติดตราตรึงใจ <laughs> เนาะ ถ้าไม่รวมกับการเป็นพลังงานที่เป็น benefit จาก Twin Flame เนี่ย คนคนนี้นะคะ พูดได้ว่าเขายังติดตราตรึงใจ พลังงานของการที่คุณยังดึงดูดเขาเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะ Overthinking นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย คิดมากเครียดกังวลนะคะ เหมือนเขาไม่ค่อยสบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็หาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าตัวเขาก็อาจจะไม่ยอมรับเนาะว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่เป็น twin flame อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เชื่อในเรื่องของเนื้อคู่ twin flame อะไรเงี้ย หรือไม่รู้จักด้วยซ้ำไป ก็เลยเหมือนกับยังปฏิเสธอยู่นะคะ ปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็คิดมากคิดเยอะ ยังคิดกังวล Leave your fear behind ตัวคุณเองทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลังแล้ว คุณไม่กลัวแล้วว่าจะต้องมีคนนี้ในชีวิตหรือไม่มีนะคะ คุณเลือกที่จะไปข้างหน้ากับอนาคตของตัวเอง ในขณะที่ตัวเขายังคิดวนสารวนอยู่กับที่เดิมอยู่นะคะ ดูเหมือนคุณจะตื่นรู้ก่อน แล้วคุณก็จะอยู่ได้อย่างสบายใจแล้วในตอนนี้นะคะ คุณเหมือนกับผ่านบททดสอบกับตัวคุณเองไปได้แล้ว เหลือแต่เขาอะที่จะผ่านได้ไหม ถ้าเขายังผ่านไม่ได้นะ twin flame ไม่ง่ายนะคะ ถ้าเขาทั้งคนทั้งคู่ยังผ่านไม่ได้คนใดคนหนึ่งเนี่ย การ reunion การกลับมาเจอกันในกายหยาบเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันนะคะ บางคนตายจากกันไปเฉยๆ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ <laughs> เรียนรู้ใหม่อีกทีหนึ่ง นั่นแหละ อันนี้คือการเรียนรู้เนาะ เพราะว่าทุกคนเกิดมาก็คือมีบทเรียน แล้วก็มีการอัปเกรดตัวเอง อัปเกรดมันไม่ใช่แค่อัปเกรดรูปร่างหน้าตานะคะ แต่มันเป็นการอัปเกรดจิตใจภายใน ว่าเราจะเป็นผู้ที่แบบสามารถที่จะ คือทุกคนมี เขาเรียกอะไรนะ มีความอยาก มีกิเลส แต่เมื่อไหร่ที่เราค่อยๆปลดเปลื้อง หรือว่ายอมนะคะ ไม่ต้องได้ทั้งหมดน่ะ นั่นแหละมันคือการยกระดับจิตใจ ตัวคุณเองเหมือนกับปล่อยวาง ปล่อยทิ้งแล้ว ยอมตัดเนื้อร้ายออกไปเพื่อให้เหลือแต่เนื้อดีอ่ะ เนี่ย อันนี้คือการยกระดับจิตใจ คือการที่อย่างน้อยก็ไม่โลภ ไม่ผูกติด ไม่ยึดมั่น ยึดติด ตัวคุณก็เป็นอิสระได้ภายในของตัวเองนะคะ คุณอาจจะไม่มีเงินทองมากมาย หรือว่าไม่ได้มีดูแล้วไม่ได้มีความสุข หรือมีผู้คนรายล้อมตัวคุณมากมายนัก แต่ตัวคุณเองสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องวิ่งหรือเรียกร้องหาใครนะคะ แต่ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย ต้องกลับมาปรับทัศนคติใหม่แล้วอะต้องคิดบวก เพราะตอนนี้เขาคิดเยอะมาก คิดแล้วหาคำตอบไม่ได้ มันเหมือนช่วงพระพุทธเจ้าที่ท่านกำลังยังตามหาความหมายของชีวิตอะและยังไม่ได้ตรัสรู้อะเหมือนอย่างนั้น คนคนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่เขาอาจจะกำลังมีการปรับเปลี่ยนทิศทางนะคะ stay optimistic คือเขาพยายามคิดบวกอยู่ แสดงว่ามีทิศทางไปในเชิงบวกนะคะ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่ทราบไม่มีใครรู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละปล่อยไปนะคะ เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรนะ เป็นไปตาม วิถี <laughs> สัตว์โลกนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ โอ้ไพ่ปลิวมาเหมือนอยากจะให้เปิดนะ Open your eyes เปิดใจเปิดตาคนคนนี้แสดงออกให้คุณเห็นยังไงตั้งแต่แรกนะตอนนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ในแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ